เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เข้าเยี่ยมชมการจัดการศึกษา ของศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง หรือโรงเรียนปูทะเลมหาวิชชาลัย ซึ่งเป็นการจัดการศึกษานอกระบบตามอัธยาศัย มีการจัดการศึกษาแบบ บ้านวัดโรงเรียน หรือ บวร ผ่านหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีดอกเตอร์วิวัฒน์ สรรกำธร ผู้ก่อตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนปูทะเลมหาวิชชาลัย เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เรือนจำพิเศษพัทยา หน่วยงานราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในการเยี่ยมชมและซักถามถึงการดำเนินการ กิจกรรมการเรียนรู้ในทุกฐานการเรียนรู้ ที่นักเรียนจัดแสดงผลงาน โดยรอบบริเวณศูนย์การเรียนบนพื้นที่กว่า สิบเอ็ด ไร่ สร้างความปลาบปลื้มในความตั้งใจมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาของชาติ ในการนี้ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้มอบของที่ระลึก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แก่นักเรียนและครู ในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมอนุญาตให้คณะนักเรียน ผู้ปกครอง และครูร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนเดินทางกลับในช่วงค่ำวันเดียวกัน